สวัสดีค่ะ ช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะนะคะ วันนี้พี่ชัญญ่านะคะ จะมาทำแกงไก่ใส่ฝักแตงนะคะ เดี๋ยวเราเอาไก่นะคะมาคั่วให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงเนี่ยจะเป็นพริกแกงพี่ชัญญ่าซื้อมาจากไทยนะคะ รสชาติไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เติมกะทินะคะ กะทิที่นี่นะคะ จะเข้มข้นนะคะ พี่ชัญญ่าจะใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่จะผัดกะทิแล้วก็พริกแกงแล้วก็ไก่ให้เข้ากันนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุกดีนะคะ เพื่อนๆให้เข้ากันเลย ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดนิดนึง พี่ชัญญ่าจะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ จะได้ไม่ ข้นมากนะคะ พอกะทิเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่นะคะ รสดีลงไป แล้วก็ ใส่เป็นน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย พี่ชัญญ่าก็จะปรุงแค่ประมาณนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะปรุงนะคะเพื่อนๆ รอให้ทุกอย่างเดือดปิดฝาไว้ก่อนนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ฝักแตงลงไปนะคะ ใส่แตงลงไป แตงเนี่ยจะเป็นแตงใหญ่มากนะคะ พี่ชัญญ่าจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ มันจะเละนะคะ เหมือนให้ประมาณว่าเราแกงฟักกับไก่นะคะ แต่อาจจะใช้แตงกวาแทน เพราะว่าที่นี่จะหาฟักยากนะคะ เราก็ปิดฝาไว้นะคะ รอให้เดือดทุกอย่างเดือดแล้วนะคะ แตงเราก็เริ่มสุกแต่อย่าให้เละมากนะคะ เราก็จะใส่พริกหยวกแล้วก็ใบโหระพาลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ และพี่ชัญญ่านะคะ จะต้มให้ พริกหยวกกับใบโหระพาสุกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ชัญญ่านะคะ จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ให้ทุกอย่างเดือดเนาะ เป็นไงคะ ทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ แกงไก่ใส่กะทินะคะ แล้วก็ใส่ฟักแตงนะคะ แตงเราเนี่ย กรอบไม่เละจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ชัญญ่าพาลุยพาเลาะชีวิตต่างแดนด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ชัญญ่าจะเอาไปเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆให้แฟนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ